สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านในโอกาสนี้
อ่ะ โอ้ยไม่ต้องผ่านนั้นลุกขึ้นเดินเร็วๆ
โอกาส ในโอกาสนี้ก็ เป็นการแสดงมุทิตาจิต ของนักเรียนต่อนายไกรรงค์ ศรีหมาตรในโอกาสที่เกษียณอายุราชการซึ่งปฏิบัติงาน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต พูดดีพูดไม่ดี เรื่องกายใจอะไรที่ไม่ดีก็ เอาทิ้งไปซะ ตั้งใจเรียนให้ให้มันจบแล้วก็ไปเรียนต่อจะได้มีงานมีการทำให้ ได้ได้อ่าอ่าอ่า อ่าขอให้หนูทุกคนมีความสุขความสุขความสุข อ่าสุขมากๆพอแล้วอ่า เหมือนเหมือนเหมือนลิเกเล่นลุงก็เล่นมาสามสิบห้าปีเล่นบทของนะหนูก็เล่นบทเป็นนักเรียนเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ขอให้ เรียนเก่งๆตั้งใจหน่อยจ้าอ้าวขอให้มีความสุขทุกๆคน จ้า อ่า ขอให้ตั้งใจเรียนหน่อยทำเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ อ้าวขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนให้เรา ดีกันนั่นแหละเขาคงไม่ไม่ไม่ทำให้เราเป็นโจรหรอก คนเป็นโจรก็คือเราเป็นเองเราเราแชร์ไปเองเนี่ยอ้าวอ้าว ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับสุขนะจ๊ะ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เขาสั่งสอนให้เราเป็นคนดีให้เรียนหนังสือให้ เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันต่อไปเพราะว่าคุณครูเองก็ให้มีความสุขนะจ๊ะทุกๆคนจ้า ลุงขออวยพรแล้วก็ขอให้มีความสุขกันก็คือ ขอให้ อย่าไปคิดเสพยาเสพติดนะ ลุงเป็นห่วงอนาคตของหนูทุกคนนั่นแหละ ถึงลุงจะออกไปแล้วลุงก็ยังเหมือนเดิมเจอที่ไหนก็ทักเรียก ได้ แต่ต้องดูสถานช่วงจังหวะนะ พอแล้วอ่าครับ ความสุขทุกทุกคนเอาไว้หน่อยครับ อ่า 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 เก่งตั้งใจเรียนอย่าดื้อกันเชื่อฟังคุณครูนะครับ วันนี้ลุงก็ ออกงานทั่ว สาธุขอให้มีความสุขความเจริญ หนูทุกคน ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ มีสุขภาพสมบูรณ์อย่าเจ็บระวังตอนนี้ก็คือไข้เลือดออกเพราะฉะนั้น หนูก็จะต้องนอนในมุ้งนะจ๊ะ แล้วก็ เรื่องอาหารก็พยายามหน่อยเมื่อสองสามวันนี้อ่า อ่า ขอบใจจ้า